ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครัว
ครัว
ครัวคุณ
คุณ
คุณ
ต๋อยครับขอบพระคุณมากๆ
ต๋อยครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ
ครับ
หวังว่าทุกท่านคงหายเมื่อยนะครับ หายรู้สึกว่าเหนื่อย หายรู้สึกว่าอิ่มสักทีนะเพราะว่าเพิ่งผ่านไปเรียบร้อยกับครัวคุณต๋อย Expo Season สี่ที่ผ่านมา
อาครับ
เมื่อวานนี้
โอ้
ต้องให้อาพูดอะไรสักนิด
ก็พูดตรงๆเลยนะพวกเราทั้งสี่คนเลยล่ะก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง
สุดยอด นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณจริงๆฮะขอบคุณ
ๆในความกรุณาของพวกท่านนะฮะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าท่านจะมีความสุขเพราะพวกเรามีความสุขมากๆและอะไรก็ตามที่มันผิดพลาดไปหรือไม่ถูกใจบ้างอะไรบางอย่างก็ขอโทษด้วยแต่ว่าสัญญาเลยครับว่า
ครับ ครับ
ในใจเราทั้งสี่คนเราตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด
ใช่
ไม่เคยคิดเป็นอย่างอื่นเลยคิดว่าทำอะไรก็ได้ให้เกิดประโยชน์กับผู้ชมสูงสุด
ครับ
ให้กับแฟนรายการของเราสูงสุดครับ
แต่อย่างอย่างที่บอกครับอากับคนหมู่มากบางทีบางครั้งเนี่ยกับข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่อาจจะไม่ถูกใจท่าน
ครับ
ครับ
บางทีเราก็เราเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดอะครับ
แก้ไขแก้ไข
แก้ไขแก้ไข
แก้ไข
แต่ยังไงก็ตามไม่มีการแก้ตัวแก้ไขครับแต่ไม่แก้ตัวยังไงก็น้อมรับและสำหรับท่านที่มีความสุขและชมเราดีอกดีใจและที่มาชมว่าผมตัวจริงหล่อมากเลย
ครับผม
เออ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 
ผมบ้า บ้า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 
อา อาอาครับอาครับ
อันนั้น
ฮะ
อันนั้นอยากให้คนที่มาชมนั้นแก้ไขซะหน่อย
ใคร
โอ้ย เออ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดต้องขอบคุณร้านค้าทุกร้านค้า
เออ ใช่
ขอบคุณมากครับ
นะครับที่เราร่วมเดินทางกันมาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยประมาณห้าปีแล้วทั้งอยู่ในรายการและออกไปในงาน Expo ต่างๆทุกๆครั้งที่ผ่านมาผมว่าถ้าไม่มีพวกท่านต่อให้มีรายการต่อให้มี
ครับ
อืม
พวกเรามันก็ไม่ได้มีความหมายต้องขอบคุณจริงๆที่เสียสละแรงกายแรงใจบางร้านถึงขนาดปิดร้านเพื่อไปร่วมงานกับ
ใช่
ใช่
เราอันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลย
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ฮะขอบคุณครับ
อันนึงที่ผมผมอยากขอบคุณก่อนขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์
ครับ
ขอบคุณลูกๆทุกคนนะครับที่พยายามนะที่พยายามพาคุณพ่อคุณแม่บางท่านเดินไม่สะดวกบางท่านต้องใช้รถเข็นอะไรเงี้ยขอบคุณจริงๆครับที่พาออกมาแล้วก็พวกผมมารู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากนะ
เออใช่ดูเท่
เรามีเราเรามีค่ามาก
ตอนแรกผมไม่รู้ผมนึกพวกผมนึกเป็นนักร้องเกาหลี ผมมาแล้วโอ้โหมีแต่คนมาลุมล้อมดีใจมาก
เรามีค่ามากเลยขอบคุณมาก
มีแต่คน
ดีใจ
จริง
ส่งมือมาให้จับนะผมก็
ใช่ใช่ใช่
โอ้ขอบ
ตกใจนึกว่าอยากจับมือเปล่าเขาจะเป็นลม
แกจะล้มแกจะล้มแกจะล้มอยู่แกเลยมาขอจับหน่อยขอบคุณสปอนเซอร์
คนเยอะ
ขอบคุณ
ทุกเจ้าขอบคุณจริงๆนะฮะ
ครับนะ
ครับ
ถ้าไม่มีพวกท่านก็คงจะจัดงานได้ลำบากจริงๆ
ครับ
ครับ
และสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดขอบคุณไทยทีวีสีช่องสาม
ครับ
ที่ได้กรุณากับรายการของเราและกรุณากับการจัดงานครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
มากๆครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
มากครับ
ขอบคุณมากๆครับครับผม
ครับขอบคุณทุกท่านครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านไม่มีอะไรแทนคำขอบคุณนอกจากของฟรีครับในวันนี้ฮะ
นี
ดอกจันสี่เจ็ดสองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ
่
อ่า
วันนี้เราแจกเซ็ตหม้อกระทะพร้อมตะหลิวครบถ้วนเลยครับมาเริ่มต้นจากหม้อด้ามคุณเห็นหม้อด้ามไหม
นี่ครับนี่ครับ
นี่น่าใช้มากนะฮะต่อไปด้วยหม้อสองหูครับฝาแก้วใสมีรูระบายเห็นไหมชัดเจนกระทะสองใบ
นี่ครับหม้อสองหู นี่ครับ นี่ครับแจกทีนึงนะ
เคลือบแร่หินซัฟไฟร์นะครับล้างง่ายง่ายนะฮะ
ครับ นี่ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลที่จับมาทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นชุดเลย ราคา สี่พันแปดร้อยเก้าสิบบาทยังไม่พอครับนี่รายการอะไร
โห ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อย
แน่นอนครับอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์บอกว่าคุณได้หม้อได้กระทะไปคุณจะไปทำอะไร
เอากระทะมาใส่กะทิ
ใช่
เออ
ใช่ เอากะทิไปใส่กระทะ
อัมพวา
อ่า
อัมพวาก็เลยแจกให้อีกต่อหนึ่งท่านนะมูลค่า
ขอบคุณมากครับ
หนึ่งพัน บาทรวมแล้วต่อหนึ่งท่านรวมมูลค่าทั้งสิ้น ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบบาทสิบท่านรวมแล้วทั้งสิ้น
ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปด
แปด
พันเก้าร้อย
พันเก้าร้อย
ร้อย
บาท
บาท
บาทโอ
นี่ฮะ
้
แจกกันจริงๆไปแล้ววันนี้ไม่โทรมานี่เสียใจเลยนะดอกจันสี่เจ็ดสองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกได้คนละ
ฮะ
ห้าพัน กว่าบาทเกือบ หกพัน บาทแล้วตั้งใจแจกจริงเพราะ
ใช่
นะ
เมื่อวานจัดงานมาแล้วแบบมีความสุขมีความรู้สึกสุขใจมากวันนี้เลยจัดเต็มเลย
อ่า วันนี้ก็เลยแจกเต็มเลย
นะฮะเก้าท่านสำหรับที่โทรมานะครับและอีก
เห็นไหม
ครับ
หนึ่งท่านขอสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับแอปพลิเคชันคนที่โหลดอยู่นะฮะแล้วก็ตึ้งขึ้นมาคุณก็รับได้หนึ่งชุดเช่น
ใช่
อ่า
เดียวกัน
กดเดี๋ยวนี้เลยครับดอกจันสี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสองสี่เหลี่ยมและโทรออก
และโทรออกครับ
สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะฮะอย่าพลาดเด็ดขาด
นะฮะ รายการเราหลากหลายจริงๆท่านมีปัญหาเหรอเออ
ครับ
อืมเชิญ
ถ้ามีปัญหาเราแก้ปัญหา
ไม่ต้องครับไม่ต้องไปยุ่งครับไม่ต้องไปยุ่งเขาฮะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณทั้งสี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันขอสดุดีและกราบขอบคุณรายการครัวคุณต๋อย
อ้าว
ที่มอบแต่สิ่งดีๆ
ครับ
ดีเรื่องดีเรื่องงามให้กับคุณผู้ชม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับครัวคุณต๋อยค่ะ
อ่
ขอบคุณมากค
ขอบคุณคร
า
รับ
ับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ดิฉันขอ
งัว
ขอ
งัว งัว
โอ้โหเด็ดเด็ดเด็ด
อ๋อ
วันนี้ดิฉันขอทำตามบ้างนะคะ
ค่ะ
ครับ
อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนเอาไปคิดดูนะคะ
มามา
ครับ
คนที่ไม่ยอมให้อภัยใคร คือคนที่กอดหมาเน่าไว้
เขาเปรียบเทียบเขาเปรียบเทียบ
อ๋อ
เปรียบเทียบเปรียบเทียบ
เป็น metaphor
คนที่ไม่เคยหรือที่ไม่คิดที่จะให้อภัยใครเปรียบเหมือนคนที่กอดหมาเน่าไว้
อืมอืมอืม
อืม
แล้วคร่ำครวญว่าโอ๊ยเหม็นเหลือเกินเหม็นเหม็นมาก
อืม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 
น่าสมเพช น่าสมน้ำหน้า การให้อภัยจึงเป็นการล้างใจชั้นสูง
อืม
ที่ควรปฏิบัติอย่างยิ่ง
อืม
อีกอันนะคะความขุ่นเคืองเครียดแค้นก็เหมือนคุณกลืนกินยาพิษเข้าไป
อืม
แต่คุณอยากให้คนอื่นตายนั่นเอง
โอ
เออ
เข้าใจ้ไหมเราเวลาโกรธแค้นเขาเปรียบ
อันนี้ดี
ใช่
เสมือนเรากินยาพิษคือเราอยากให้คนอื่นตายแต่เราเป็นคนกินยาพิษเอง
กินเองเออ
เองอืม
เราเป็นคนเครียดเอง
ไม่ควรทำแบบนั้นโดยเด็ดขาด
ไม่ควรทำ
เหมือนคนที่ด่าใครติใครตลอดเวลานะฮะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าสุดท้ายคนอื่นเขาก็ไม่ได้ยินเราก็บ่นอยู่คนเดียว
อืม
ใช่
มันก็ได้ยินอยู่คนเดียวตลอดเวลาล่ำไป
วันนี้อันนี้ดี
พวกพวกจิตตก
ใช่
ทำให้จิตตัวเองเศร้าแต่อันนี้ไม่ตกแน่นอน
เพราะฉะนั้น เรา happy ดีกว่าดอกจันสี่เจ็ดสองสี่เหลี่ยมและโทรออก
happy
นะฮะแน่ๆ
โทรเลย
แน่ๆเลยเราแจกอะไรบ้างหม้อด้ามหม้อสองหูกระทะสองใบทั้งเซตแบบนี้ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ ยังไม่พอคุณดูทีอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้อีก
ครับ
หนึ่งพัน บาทพูดง่ายๆคุณได้หม้อได้กระทะไปคุณก็ไปทำกับข้าวกับแกงกินได้นะรวมแล้วทั้งสิ้นถูกตั้ง
ใช่
ห้าพัน
ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบบาท
บาทต่อหนึ่งท่าน
สิบท่านก็ห้าหมื่น
ใช่
หมื่น
แปดพันเก้าร้อยบาท
ไม่โทรมาได้ยังไง
นี่ตอนนี้เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งโกคนต่อจบวันนี้มาก็เลยมีความรู้สึกดีแจกนี้ข้างหน้าแจกไม้จิ้มฟัน
ใช่ เฮ
อ่า
เพราะฉะนั้น้ฮะทำไมอ่ะ
ย ก็
แจกก็
ไม่รีบโทรมาฮะ
ก็ประมาณ
สวัสดีค่ะ คุณกระรีบโทรมานะอันนี้เป็น call center
อ๋อเหรอ
อันนี้มาเป็นแบบว่าที่พูดนะ
อ่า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 
สวัสดีค่ะรีบโทรมานะคะดอกจันสี่สองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ค่ะ
คอลเซ็นเตอร์เป็นบอกให้เขาโทรแล้วโทรมาแล้วนี่เขาจะบอกไปทำไม
อ๋ออ๋อเขาโทรมาแล้วเหรอ
เออ
เออ
เล่นผิดค่ะ
ไม่เข้าใจเนาะ
มึงโง่โง่
เขาโทรเขาโทรมาแล้วจะบอกเขาโทรไปไหน
โง่ ไอ้นี่โง่ซ้ำซากอ่ะ
เออถ้าเขาโทรมาแล้วคุณต้องบอกว่าเออเรามีกระทะมีอะไรอ่ะ
เอาไหนทำตัวอย่างที่ถูกให้เขาดูดิ
ฮัลโหลก้อยมารับผัวคุณด่วนเลยครับ
อ่านี่ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับขอให้โชคเป็นของท่านมีความสุขกันมากๆนะครับและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับครัวคุณต๋อย Expo Season โฟร์ ที่ได้รับความกรุณาจากท่านผู้ชมทุกๆท่านพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ไก่ย่างมะแขว่นครับ
เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่ชอบทานไก่ย่าง
ผิวด้านนอกที่เขาหมักมาเนี่ยมะแขวนมันโชยมาหอมๆ
รสเข้มนะรสเข้มข้น
ค่ะค่ะ
รสจัดแต่ว่าไม่เลอะเทอะ
มันเป็นความซ่าเป็นความอร่อยของมันเลย
ก็อ่า
ผมว่าเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยซ่ามากเลย
อ่า
ครัวคุณต๋อย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่นี่อ่าอ่าอ่าตรงนี้
ตรงนี้
ตรง